อ่าสวัสดีครับแฟนๆทุกคน อืม ความจริงเนี่ย วัน ในวันทำงานเนี่ย ผมจะไม่ค่อยว่างมาอัดคลิปเลยนะครับ แต่ว่า สุดท้ายผมก็ต้อง อืม จัดสรรหาเวลามาสักนิดหน่อย สักชั่วโมง สองชั่วโมง เพื่อที่จะมาอัดคลิปและทำคลิปให้แฟนๆดูนะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ว่า ทุกคนนั้นรอคอยคลิปของผม ผมก็เลยแบ่งความสำคัญ ให้ในส่วนนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่อยากให้แฟนๆต้อง เบื่อๆหรือไม่มีอะไรดูพวกนี้ ผมก็จะมาทำให้แฟนๆมีความสุขเองนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาเล่นโปรให้ดูอีกนะครับ แล้วฟังก์ชันที่จะเล่นก็แล้วแต่ว่าเจอห้องอันไหนจะเหมาะสมกับการใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมในการใช้ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันแตกต่างกันออกไป ใครที่กำลังเล่นโปรอยู่ในวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับห้าเก้า ถึง สามสิบ น่าจะถึง สามสิบ เลยแหละ อย่าเพิ่งใช้ฟังก์ชันศัตรูไม่กระพริบนะครับ เพราะว่า ฟังก์ชันนี้เนี่ย เกิดการบั๊กนิดหน่อยต้องรอการแก้ไขใน patch หน้านะครับ หากเปิดแล้วจะทำให้วาร์ปและทำให้ หลุดเป็นตรงสีสีม่วงนะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นด่านที่คนเยอะๆเลยนะครับ จะได้มันหน่อย อ่ะ พอเราเข้าห้องมาแล้วเนี่ย ฟังก์ชันเราเปิด อ่ะ อย่า อย่าเพิ่งเปิดศัตรูไม่กระพริบนะครับ เปิดแค่นี้ก่อน สังเกตว่าเราโดนนำเราขว้างระเบิดก่อน ระเบิดจะทะลุไปเลยนะครับ บุ้ม มัสเคียว ก็คือฆ่าทีเดียวสองตัวนั่นเอง ให้ชอ อ่ะ หกสิบตัว ทิ้งปืนเอาเก็บเลย อ้าวโห ได้อาร์ค โอเคเลยพี่ โหดละทีนี้ น่าจะโหดละ เฉียนให้ชอบ นี่ใครเขาก็รู้ว่าโปร เราก็ต้องการที่ให้เขารู้นั่นแหละครับ ว่าเราโปร ผมถึงได้เล่นโหดแบบนี้ โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน ตอนนี้สกอร์เราก็ เท่ากับเขาแล้วนะครับ อ้าว เออเออเออ อันนี้คือเกิดจาก เราย้ำว่าห้ามเก็บปืนนะครับ เออเวลาเราเปิดฟังก์ชันแม็กไม่จำกัดเนี่ย หาก เวลาเปิดแม็กไม่จำกัด เราต้องใช้ปืนของเราเองเท่านั้นนะครับ อย่าไปเก็บปืนของคนอื่นนะครับ หากไปเก็บของคนอื่นแล้ว พอเราตายแล้วพอเราเกิดอีกรอบนึงก็จะทำให้เราหลุดอย่างที่เห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับ อ่า ย้ำว่าอย่าเก็บของคนอื่นนะครับ แค่นั้นแหละ ก็จะไม่หลุดอย่างที่เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ อ่า เราไปเล่นอีกครั้งหนึ่ง ตะกี้ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะกับเมนู อ่า ไม่กระพริบ เอ้ย ก็จะเกิดขึ้นกับฟังก์ชันแม็กไม่จำกัดแค่นั้นเองนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งสิ กูเพิ่งเล่นก็จบจบจบ ด่านนี้น่าจะโปรนะครับ ด่านนี้น่าจะโปรนะ ผมว่าคนน้อยแปลกๆ ยังไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม โอเค เราน่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะไหวนะ ผมก็ไม่ confirm เท่าไหร่ อ่า น่าจะไหวนะ ผมว่า โหแม่งสิ สามเพชรโปร โอ้ย ทำไมฆ่าไม่ตายวะ อ่า โอเค